ที่ยังไม่ได้ ถูกทำลาย ติดอยู่ในบริเวณพื้นที่เนินเขา และในพื้นที่นั้นบริเวณ เนินเขา ได้มีป้อมปราการของข้าศึก คุมพื้นที่ อย่างแน่นหนาณพื้นที่นั้นด้วย และได้รับทราบข่าวมาว่ายานพาหนะที่จะถูกขนส่งไปยังด่านหน้า ได้ถูกขโมยไป ชุดทานตะวันได้ส่งวิทยุขอความช่วยเหลือไปยังบก.รับแจ้งข่าวแล้วทางสหรัฐไม่พอไม่พอใจที่ยานพาหนะตกไปอยู่ในมือของข้าศึก จึงมีการประชุมและออกคำสั่ง เร่งด่วน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฮอตก สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีจัดรวมเช็คยอดกำลังพลที่ยังมีชีวิตอยู่ สิบสี่นาฬิกาวิทยุขอความช่วยเหลือ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีมีคำสั่งให้เคลื่อนพลออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วตามหายานพาหนะของพันธมิตร ซึ่งเป็น ยานพาหนะที่ชุด ทานตะวัน รับผิดชอบในการขนส่ง สิบห้านาฬิกาจัดแจงเช็คยอดกำลังพลอีกครั้ง สิบห้านาฬิกายี่สิบวางแผนการเคลื่อนที่ mission RolePlay สวมบาททหารจริง ปัจจัยของ คำสั่งยุทธการหรือ เมทีซี หนึ่ง เคลื่อนพลออกจากพื้นที่สีแดง สอง วางแผนเคลียร์พื้นที่ สาม ค้นหายานพาหนะสติงเรย์ เอ พี ซี และทำลายทิ้ง สี่ นำยานพาหนะของกองทัพสหรัฐสามคัน กลับไปยังจุดรับตัว นิมี่หรือข้าศึก ทหารกองกำลังต่อต้านหนึ่งต่อเก้าใช้อาวุธปืนพกขนาดจุดสี่ห้าจนถึงสิบเอ็ดมิลลิเมตร ใช้ปืนเล็กขนาดเก้ามมจนถึง เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร มีระเบิดมือ อาร์ พี จี ปืนกล ขนาดจุดห้าศูนย์มิลลิเมตรรวมไปถึงรถติดปืนกล และยังมีเครื่องยิงระเบิดวิถีโค้ง ต่อต้า ภูมิประเทศผบ.หมวดจะแจ้งให้ทราบ ทีมมีสองชุดยิง มีหน่วยเก็บกู้และทหารต่อต้านอากาศเออผิดจุดและทหารต่อต้านยานเกราะ ใช้อาวุธขนาดปืนพกเก้ามม ปืนเล็กขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรติดเครื่องยิงลูกระเบิด สี่สิบ มิล เวลาผบ.จะแจ้งให้ทราบ ในพื้นที่ไม่มีประชาชนเพราะถูกไล่ไล่ไล่ต้อนออกจากพื้นที่แล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี มีอะไรสงสัย ไหมครับผบ.หมวด
อ่า อันนี้เป็นพื้นที่ทะเลทรายใช่ไหมฮะ
ถูกครับเป็นพื้นที่ของประเทศซูดานครับ
เออจุดของเราอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้
เราคือชุดตานตะวันครับคือจุด heli crash ครับที่เฮลิคอปเตอร์ตก
อ๋อ โอเคครับ
แล้วก็ เห็นไหมครับบริเวณรอบรอบรอบ มีซู
ครับ
และก็ทหารลาดตระเวนของศัตรูเพียบ
อืม
นะครับและพื้นที่ที่จะเข้าไปในเขตตั้งแต่ เขตสีแดงไปนี่นะครับ ตามลูกศรไป มีระเบิดทั้งหมด
อืม
พยายามเดินตามเส้น เส้นทางล่างเขาใต้เขาดีที่สุด แล้วก็อย่าฉีกเพราะอาจจะโดนระเบิดหรือศัตรูอาจจะเห็นได้นะครับ เพราะศัตรูมีซูนะครับแล้วก็มีกำลัง ทหารลาดตระเวนสามารถส่องกล้องดูได้นะครับผู้นำ ถ้าไม่เชื่อนะครับ
โอเคครับรับทราบครับ
แล้วก็ คนกู้ระเบิด ถ้าไม่มั่นใจ มีที่ให้เทสกู้ระเบิดอยู่ประมาณแถวก่อนถึง heli crash นะครับสามารถ กู้ได้แต่ยังไม่ได้แกะสลักนะครับระเบิดก็ เริ่มใหม่ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เมืองที่เราจะเข้าไป รถรถรถของกองทัพสหรัฐที่โดนขโมยไปอยู่ในเมืองที่ เป็นเขต นอกเขตสีเขียวเห็นไหมครับ
โอเคเห็นครับ
เห็นไหม อ่า ที่เป็นจุดสีแดงจุดเดียวครับเห็นไหมครับ
เห็นครับผม
ครับผม นี่คือจุดทำภารกิจและเราก็ต้องฝ่าดงระเบิดขีปนาวุธไปเพื่อ ไปอยู่จุดนั้นให้ได้ครับ
โอเคครับรับทราบครับ
จะวางแผนตรงนี้หรือ จะเข้าไปข้างในย้ำเข้าไปข้างในห้ามปืนลั่นเด็ดขาดนะครับ
อืม
เพราะว่า อาจพาให้หน่วยตายได้หมดทุกคนเลยนะครับอันนี้เตือนก่อนนะครับ
เดี๋ยววางแผนตรงนี้ก็ได้ฮะ
ภารกิจนี้
นานไหมครับผู้หมวด ผมจะได้ไปทำธุระสู้
ไม่นานครับไม่นาน
ปืนไม่มีเก็บเสียง
โอเคครับ ฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหม ไมค์ผมดับ
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อได้ยินนะ ผมนึกว่าเตะสายไมค์อีก
อ่าผมอ่าแจ้งนะครับ Mine Detector จะมีผู้หมวดกับ Engineer เท่านั้น วันนี้น่าจะใช้ได้รูปแบบขบวนเดียวก่อนที่อ่าถ้าออกจากจุดระเบิดแล้วก็น่าจะใช้ได้หลายรูปแบบขบวนหรือการวางแผนได้นะครับ แต่เน้นย้ำก่อนว่าในเขตระเบิดใช้ลูกขบวนหมู่แถวตอนเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะดีที่สุดครับ โดยให้ Engineer นำหน้า
ไม่มีใครลงผู้หมวดไม้ลงแต่เจล
การแนะนำครับ
ไอ้ก็ว่าทำไมโน้ตบุ๊กผมจะช้าลืมเสียบปลั๊กนี่หว่า แบตหมด
โอ้โห
ผมก็ว่าทำไมผม
เอ่อ
มันแหลกจังวะ
สามารถสามารถกู้อ่า test กู้ระเบิดได้ก่อนนะครับ
โอเค
ถ้าไม่มั่นใจนะฮะ ระเบิดจะมีตั้งแต่ เอ ที เอ พี ไม เอ พี เอส เค มอ
เอ พี เอส
ไอ ดี ครับ
อัน
ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ โดนคนเดียวตายทั้งหมู่ครับ
เออผมขอสอบถามขอสอบถามอีกรอบได้ไหมครับ
เวลา กู้ไกลๆเลยนะ
ไอ
อะไรนะครับ
ไอไอไอที่เป็นวงแดงนี่มีศัตรูอยู่ใช่ไหมฮะรอบๆเลย
วงวงวงแดงไหนครับ รอบนอกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ยอดเขา
ไอ้ไอ้ที่เป็นวงที่ว่า เอ่อ
เมืองเมือง
คำเตือนเหรอครับ
เมืองนากาลาครับ
อ๋อในเมืองนี่คือเมืองที่รถโดนขโมยไว้ครับแล้วก็กองกำลังทหารไม่ทราบฝ่ายยึดเมืองนี้อยู่ครับ
รถโดนขโมย อือหือ
เสร็จยึดไว้
เราต้องไปยึดเอ่อเราต้องไปค้นหารถแล้วไปทำลายสติงเรย์ทิ้งครับ
โอเครับทราบโอเคเสร็จละ พร้อมแล้วครับ
อย่าลืมนะครับศัตรูมี mortar อาร์ พี จี เจ็ดนะครับ
<laughs> ขอให้รอด
วิ่งไม่ทัน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
ขอ
mission RolePlay อย่าปืนลั่นนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ใส่เก็บเสียงมาแน่เลย
อย่าปืนลั่นนั่น ไง
User entered your channel.
ไงครับเข้าได้ไหม mission
มีมีใครเข้าไม่ได้ไหม
เข้าได้ทุกคนเหรอ
เข้าได้ทุกคน
เข้าเข้าได้ครับเข้าได้
อ่าใครเป็นคนกู้ระเบิดครับ
ถอดแม็ก
จับจับ
ผมกำลังเข้านะ
แปด ห้าสองห้าสอง
ห้าสองอยู่ไหนครับ
ห้าสองนี่ดิ
ห้าสองตามผมมาก็ได้ครับห้าสอง
เดี๋ยวขอเช็คในกล่องก่อนคืออะไร
ห้าสองเห็นป้ายไหม ด้านล่างป้ายเก็บระเบิดเวลาเข้าไป
กระสุนครับ
โอเค
ให้เก็บปืนก่อน แล้วคานเข้าไปนะคานเข้าไปคานเข้าไปเออ คานเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบเอาอะ
มีมีใครมี Mine Detector อีกไหมครับเนี่ย
มาด้วย ระเบิดเห็นไหม
ไม่มีเลยครับ
อ่ากระดึบกระดึบเข้าไปแล้วก็
แสดงว่ามีแค่ผบ
Windows ค้าง ไปเรื่อยๆแล้วก็กระดึบเข้าไป
จีเนีย
กระดึบเข้าไปเรื่อยๆ Windows ค้างใจเย็นนะใจเย็นอ่าแล้วมันจะมีมีคำว่าเก็บระเบิดเห็นไหม ถ้ายังไม่เจอก็กระดึบเข้าไปอีก นิดเออกระดึบ กระดึบ ใช่ไหม เออ ดูแต่ละลูกไว้ดูแต่ละลูกไว้นะ แล้วระวังลวดสะดุดด้วยล่ะ เก็บแค่นี้อันเนี้ยอันเนี้ยยังง่ายถ้าเจอลวดสะดุดแล้วมึง เห็นก็เป็นเส้นเส้นเดียวนะ
เดี๋ยวตั้งวิทยุเป็นเลขอะไรดีครับเนี่ย
อ่ะแล้วแต่ผบหมวดเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวตั้งเป็นห้าศูนย์นะครับ
รับทราบ สองแปด
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวตั้งเลขวิทยุเป็นห้าศูนย์นะครับ เอาไว้ติดต่อกัน
เอ่อ
ไม่มีวิทยุครับ
ไม่มีครับ
อ้าว
ไม่มีครับมีแต่ผู้นำครับ
ไม่มีครับ
อ้าวมีแต่ผู้นำเหรอ
เอาไปเลย
ไทยประหยัดจริงๆ
ใช่ครับ
โอเคเลย
วิทยุอันละหกร้อยเองเดี๋ยวนี้
<laughs> มา เดี๋ยวแบ่ง
เดี๋ยวผมเปิด speaker ให้ลูกทีมครับ
อ่าได้ครับ
อ่าทีมผมมีใครบ้างครับ
งั้น อ่าเอ็น engineer อยู่ไหนโอเคมีห้าสองครับ อันนี้ เอ ที ไหม
เอที
ผมครับผมหกสามเอที
เอทีหกสามหกสาม
เคหกสาม
โอเคครับเป็น
ชุดนี้ชุดนำหน้าถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับ ส่วนไรเฟิลไรเฟิลอยู่กับผมครับสี
สีแดง ชุดเราห้าสองหกสามสีแดง
สีน้ำเงิน
ห้าสองหกสามสีแดง
เจ็ดสิบสีน้ำเงิน แปดสี่สีน้ำเงินนะ
เดี๋ยวให้ห้าสองนำ หก หก
แล้วก็
สามตามแล้วก็ผม
แปดศูนย์สีน้ำเงินฮะ
คนที่สาม
ครับ
รับทราบนะ
หาคน assist ผมให้หน่อย
ถ้า
ผมหนักสี่สิบสองเลยอะ
ถ้ามี อะไรนะ
จะให้แบกกระสุน เอทีให้ผมสักลูก
Rifleman อ่ะ
อ่า rifleman นะ
ใครแบก
เลย Rifleman ใครลง
อันนี้เต็มแล้ว
Rifleman มา
อันนี้เต็มแล้วเนี่ย แต่ถ้า rifleman น่าจะแบกได้
แบ่ง ผัดกันแบก
มันหนักใช่ไหม
สี่สิบสองตอนนี้
สี่สองโลใช่ไหม
ครับผม
เป็น มีใครมีไม่มีใครลง rifleman มาสิ
มาเดี๋ยวเอามา
ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่
มาแบ่งให้ผมก็ได้
ค่อยๆเดินไปเอาเพราะว่ามันมีระเบิดเราไม่ต้องต้อง
อะไรสี่สิบสองพอได้อยู่
อ่าได้อยู่นะ
หกสามจำได้นะหกสามนำเอ้ยปิดจุดห้าสองนำหกสามตาม
ห้าสอง
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะเดินเป็นแถวแถว แถวตอนนะเป็นตอนเดียวฮะ เรียงกันเลยเราจะไม่เดินแบบหน้ากระดานนะเพราะมันจะเสี่ยงกับระเบิดอะไรพวกนี้
รับทราบ จากขบวนแถวเลย ห้าสองห้าสองขึ้นไป หกสามไปหกสามต่อเลย โอเค ออกออกทางนั้นนะห้าสองเห็นไหม
เดี๋ยวผมปิดท้ายให้
พร้อมเคลื่อนที่ครับ
เอาเลยครับ
ว่าสี่ยี่สิบสี่เมตรไปไปไป ทางขวาทางขวาทางขวาเออ นั่นแหละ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  ตัดตัดลวดตัดลวดก่อนนะตัดลวดก่อนนะ อย่าปีนนะตัดลวดก่อนนะ ตัดลวดตัดลวด ตัดลวด ทางนี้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 นี่ตัดลวดนี้ตัดลวดนี้ เคลียร์แล้วตะโกนด้วย เดินเอาเดินเอาอย่าอย่าอย่าค้านไม่ต้องกู้ขนาดนั้น เจอลูกดัดหน้าจริงๆแล้วค่อยกู้ ไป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 เคลื่อนที่บอลสี่เปียก ไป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 ตาม ตามติดติดเลยนะตามติดติดเลย เฮ้ยเฮ้ยห้าสองใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน
รอเพื่อนด้วยห้าสองรอเพื่อนด้วย ห้าสองรอเพื่อนด้วย ติดตูนเลยนะติดตูนเลยนะผมไม่รู้ระเบิดอยู่ไหนนะ อ่าย้ำทุกคนนะอย่าอย่าออกนอกแถวนะ
เห็นแล้ว ดำๆเล็ก
เดี๋ยวได้กินขาไก่แน่
ๆอยู่กลางทางเลย
อืม
มันมันห่างอยู่ประมาณห้าเมตรสิบเมตรอะ
ห้าเมตร ใช่ใช่
มันมันไม่ได้ห่างอะมันไม่ได้แบบติดกันขนาดนั้นนะ
อ่ามีคนเข้ามา
ไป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 ต่อไปต่อตามเพื่อนไปต่อ
ตามฝุ่นเพื่อน
รอแป๊บนึง
หลังติดกันเลยนะหลังติดกันเลยนะ เดี๋ยวจำลายไม่ได้นะ
ไปครับ ไปต่อครับห้าสอง
สองศูนย์ครับมีเพื่อนเข้ามาใหม่คนนึงครับ
อะไรนะ
มีเพื่อนเข้ามาใหม่ครับ
รับทราบรับทราบ ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วค่อยวางมา หยุดก่อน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  หยุดวางแนววางแนว
ขอสักครู่ขอนำลูกทีมกลับมาสักครู่หนึ่งเปลี่ยน
รับทราบครับ
เจอป้อมประตูครับสองครับ
มองสังเกต
มองเห็นไหม
มองสังเกตไว้อะ
ลองยิง เรียบร้อย
โอ้ยมีระเบิดด้วย
หลังเลย
ข้างหลังข้างหลัง
ไปเหยียบ
อ้าวใครโดนอ่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา เก้าสี่โดนครับ
กูเพิ่งบอกเมื่อกี้
อีบาทระเบิดมาเลย
มาใหม่อ่ะ
หายไปเลย
เขาตายแล้วนะ
ให้ให้เขาออกให้เขารีไหมออกเกมเข้าใหม่ไหม
เอ่อรีได้ไหมครับเอ่อ อ่ารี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 ใหม่ไหมครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาครับ
ได้ครับได้ได้
อนุญาตให้เขารี <laughs> เพิ่งเริ่ม
เขารีแล้วก็เข้าไปรับใหม่
ผมให้รีรอบรอบสุดท้ายรอบเดียวนะครับเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ
ไม่อีกเอาพูดเรื่องใหม่มาเอาเลยครับ
ลงลงใหม่เลยครับ รีรอบสุดท้ายนะครับเอ่อผบหมวดจะจะขึ้นอันแรกไหมหรือว่าจะขึ้นอันอันที่สองผบหมวดครับผบหมวด
ครับครับ
จะขึ้นอันแรกไหมครับอันแรกมี Mine Detector นะ
อืมอ่าได้ครับได้
ครับ
เพื่อความปลอดภัย
เออแล้วง่ายอยู่ตรง
ไป
ครับ
ครับ
ห้ามปืนลั่นนะครับ เห็นไหมครับ
นิ้วชี้กระดกไว้นิ้วชี้กระดกไว้
เห็นเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมนะครับวิทยุคลื่นห้าศูนย์นะครับ อยู่ไหนวะ
ผู้หมวดจะวางแผนไหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะกำลังวางฮะ
ดึกมันจบดึกไหมเนี่ย สามทำแล้วนะ สามทุ่มแล้วเริ่มสามทุ่มแล้วอีกทุ่มห้าทุ่ม
ไปราบรื่นไม่ปะทะก็น่าจะเร็ว ถ้ามีปะทะระหว่างทางก็น่า
เนี่ยคุณเอากระสุนให้อะไรเพื่อนแมนน่ะถืออะ
เอาวอสี่ได้ไหมเปลี่ยน อ่า
แผนก่อนนะ เดี๋ยว